ที่หนึ่ง ลิ้นหนึ่งเต็มๆเลยปาดเลย นี่บัดดี้หนึ่งตักเข้าไปปั๊บ นี่เต็มๆเลยนะครับ
มีเต่าบ่ไอ้
ปาดเลยเห็นไหมมันจะ
ใส่เต่าน้อยได้บ่
ลิ้นหนึ่งพอดี ลิ้นหนึ่งต่อบัดดี้คู่หนึ่งมันจะเต็มหม้อพอดี
บีปันบอกทหารเก่าไปเอาเต่าน้อยมาเนี่ย
ครับ
เพราะว่าสิ
เราได้ลิ้นหนึ่งแล้วใช่ไหม
หุงให้เบิ้งเลย ไม่ใช่ได้ไง
เต็มแล้วใช่ไหมปั๊บ เราก็ใส่ลงไปเลย ในหม้อเข้าใจไหม ในหม้อนี้มันจะมีขีดอยู่ มันจะ
มาดู
เอาน้ำเอาน้ำมาน้ำมา
มีขีดเนี่ยของแต่ละขีดนี่มันเป็นตัวอะไรวะนี่ขีดนี่
นะครับตรงหูตรงหูหิ้วนี่แหละ
เนี่ยตรงหูหิ้วพอดี
เอาน้ำมาก่อนเลยเดี๋ยวค่อยกรองใหม่น้ำมา
มันจะมีหมุดตรงหูหิ้ว
ตรงหมดตรงหมดตรงหมดเอาทุกคนเอาหม้อออกมาเอาหม้อมา
เอาหม้อมาดูอ่ะจะได้เข้าใจ
เอาหม้อมาดูจะได้รู้
เตา
ไม่งั้นมึงข้าวต้มนะมึงใส่น้ำเกิน
หมูกระทะไหม หรือว่าเตาที่ข้างๆกันได้
มึงใส่น้ำน้อยก็ไม่สุกนะครับ
ดังเลย หุงให้กินพ่อมือเนี่ย
มึงไม่กินพ่อม
ไปเอาดังไฟมาเลย
กินเลย เฮ้ยอร่อยกว่าข้าวโรงเลี้ยวอีก
ลิ้นหนึ่งเนี่ยมันจะได้ประมาณหม้อหนึ่งหม้อหนึ่งก็กินบัดดี้คาบ
นะครับ
หนึ่ง
มันจะขึ้นหม้อพอดีนะครับขอน้ำหน่อย
น้ำมา
น้ำในกระติกก็ได้นะครับมันมีน้ำนะครับสำหรับนะครับน้ำเนี่ยเราจะแจก
เอาลิ้นออกมาดึงลิ้นออกมา เอาลิ้นออก
ลิ้นเอาลิ้นส่งที
ตลกเหรอ
มั่วอีกแล้วดึงลิ้นตัวเองอีกใช่ไหมมึง
น้ำ
มีกระดมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
จะเล่นมุกใช่ไหม
สำหรับน้ำดื่มนะครับน้ำใช้นะครับ
เวลาเราใส่น้ำใช่ไหมเนี่ยใส่ตัวนี้
บอกแล้วกองติงจะได้ติง
ตัวกัดมันอะ
ครับเวลาเข้าป่าข้าวก็เหมือนกันนะครับแล้วจ่าเป็นคนแจกหรือว่าจ่าเป็นคนแจกนะครับ
ถึงตัวกัดแล้วนะ เวลาหุงนะครับไม่ต้องเอาลิ้นเสือกใส่เข้าไปนะครับ
นะครับ
เอาลิ้นออกไว้ข้างนอก
เออถ้ามึงจะเอาลิ้นมึงใส่มึงก็แล้วแต่
ตักเสร็จแล้วเทปุ๊บ แต่ฝาหม้อปิดนะครับลิ้นเอาไว้ข้างนอก
ข้าวนะครับเราจะซาวข้าวเล็กน้อย
นี่
นะครับ
ลิ้นเอาไว้ใส่กับข้าวพวกอาหาร ปิดฝาเลยครับมึงกินต้มยังไงไม่ปิดฝา ก็เอาลิ้นออกเอาฝาปิดเข้าใจไหมครับ
นี่มึงกวนตีนอ่ะ
เอาตั้งใจตั้งใจเราจะได้เป็น
อยู่
นะ ลูกเสือก็ทำได้หมดแล้วพวกมึงยังทำไม่เป็นอยู่เนี่ย
ไม่สุกไม่กินข้าวดิบนะครับสดนะครับ
ไอ้นี่มันร้อนเร็วอยู่แล้วหม้อเนี่ยหม้อเนี่ย
ประมาณ
เออ
5 นาทีเสร็จอะถ้าไฟแบบ
ตะปูตะปูกันนะหม้อนะ
แรง มันจะมีไม้นะครับ หมู่หนึ่งอะแต่ละหมู่ บัดดี้หนึ่ง หุงหม้อแต่ละหม้อเข้าใจไหม
นะครับใส่น้ำทีนี้
1 2 3 4 5 6 7ใช่ไหม
ฝา รอไป
กี่บัดดี้หมู่หนึ่งเนี่ย2 4
เอานี้
8 บัดดี้8หม้อ แต่ละคาบ
ดังเลยดังเลย
หาไม้ยาวเลย
เอาดังดังดัง
ตัดไม้ยาวๆนี่เห็นไหม
จ้าอยากได้ไฟแห้งไหม
สอนเข้าไป เอาหม้อใส่
เอา
เรียงกัน
สูงขึ้นได้ปะ เอาเป็นไฟ
แล้วก็ไฟมีเท่าไหร่เผาตักมันเผาข้าวหลามอ่ะ
มันตั้งถึงทางมันพอแห้งพอแล้ว
ยิ่งไฟแรงเท่าไหร่ยิ่งได้กิน ประมาณ3 ที
ได้ปะ
นี่คางงาเนี่ยตอกปักดังเลยเนี่ย
เพชรเอา
อันนี้ใหม่มากดิ
เออ
ตัดไม่ค้านเพชรค้านให้ลองเบิ่งเลยก็ได้
เอาหม้อมาเอาหม้อมา
เดี๋ยวจะสาธิตนะครับเคยดูหนังอังกอร์ไหม
หม้อใส่ฝาหม้ออยู่ไหน
เหมือนกันนะครับ
ไม่หาโดนคนเป็นเศร้าห้ามเอ้ยเบิดเลยรถน่ะ
ก็ตั้งไว้นะครับเหมือนดูในอังกอร์เหมือนต้มกาแฟ ลักษณะของหม้อนะครับ
ถุงยางยังถุงยางน้ำไหมบ่ อ๋อวันนี้ครับจำลองฝึก การดำรงชีพในป่าให้ทหารใหม่
ใหม่มือ
หาไม้ไอ้สอดหูนี่นะ
ถุงยางถุงยางถุงยางพลาสติก
หูหมอ โอ้ยได้เมียไปนี่
บ่ครับ
เออสมแล้วละเอา ดังไฟกระดับ เอา ไฟเต่าหนึ่งดังซีเอา ไม่อยากบอกเลยว่าทหารอุดร เอาละครับ
ทำดีที่สุดแล้ว
เอาหักใส่เลยมา
พื้นมันเปียกนะ
ไม่
เออนี่ละนี่ละ
เพื่อน
นี่ละเอาวางเลยวางทำหัวมาออกนะ
วางเลยวางเลย
เอาดังมานี่จังไหนก็อยู่มานี่
ไม่
ดังบ่ติดกะ ไปเข้าห้องน้ำ ทำโทษเจ้าของ
ใส่เลยเป็นทีนี้ พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
บึดเดียวซุกเนี่ยเขาเนี่ย
กูจะเต้นรอบกล่องไฟได้สูงมานี่ บ่ติดกับพิจารณาเจ้าของนะ
มันอ้อยมันใหม่มันบดีครับแนวอ้อยบดีมันไปโทษเจ้าของมาได้เลยครับ
ตัวผู้สาวก็ออย
แมน
เอาหักมาใหม่เพิ่มพุ่น
ฮะพอแล้ว
อันน่ะมันบ่มีใหม่
เออนี่ละดังเมื่อคืนมานี่
วันแง่น่ะเอามาใส่โอ้รัก
ดังเมื่อคืน วันนี้ห้ามไฟดับนะครับ
เฮ้ย
รุ่นนี้ห้ามไฟดับนะ
บอกเลยกวางแง่วันนี้รักนี่มันยั่งเลยล่ะ
รักบนเหลือได้ดิ
ใช่ไรเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาแล้วพอกัน
พอแล้วพอแล้ว
เสาผู้ใดก็ถอนออกมา
เออัฏฐาวะเลวะอา
พอเหลือ
ปัจจัยโยมปัจจัยโยมถามมาแต่ปัจจัย ไม่หน่อยนะ
โอเคไปเอาหม้อมา
ไปหาหม้อมาไปหาหม้อ
นี่ไม่คือตำเดี๋ยวบัดนี้
หัวยกจาน
เดี๋ยวมันดังเดี๋ยวค่อยเกียร์ออก
เดี๋ยวมันก็อยู่บน
โอเค
รอเวลาครับผม
อ้าว เป็นไรอีกเนี่ย โอ้มึงยังไม่เข้าเลยมึงโดนแล้ว
ตัวอย่างตัวนี้
เขาเรียกว่าตัวอย่างตัวอย่างเขาไม่ได้ทำผิดนะเขาตัวอย่าง ไอ้มึงตัวมือคนก่อไฟมันก่อไฟติดด้วยตัวมือมันหน่อยเนี่ย โอ้ เพิ่งเคยเห็นคนก่อไฟติดเนี่ยแหละ
อย่าลืมนะไม้คานนะไม่ใช่ว่าไปขนาดนี้จ้าครับไม่ซ้ำนิ้วก้อยได้บ่ ครับบอกเลย
ต่อไปนะครับ สาธิตทองจันทร์มาเอง สอดไม้เข้าไป
ต้มแกงไม่ได้เลย
ให้มันเกลื่องกันให้มันเกลื่องกัน
ไม่หอดหูหมอมาได้เลย
เฉลี่ยเลย ไอ้กระจายไม่ออกกระจายไม่ออก มันสูงพอด
ดูเหมือนในหนังเทคนิคง่ายๆคือไม่ให้เขาตามรอยได้ใช่ไหม ใช้ที่ไหนกบที่นั่นใช่ไหม ใช้เสร็จกบนะครับกบรอยตัวเองนะครับเพื่อไม่ให้ข้าศึกจับตัวได้ ครับลองคิดสถานการณ์เหมือนนะครับเราอยู่ในป่าครับ
เอาเลยลงเลยใส่เลย
ที่เราเข้าป่าเนี่ย
มีถุงหมอเล่นบ่เขาเนี่ยหรือว่ามีหมอเดียว นะครับ ความแบบนี้โอ้ย เบิ่งเนี่ยนะเว้ยความแล้วหันนะ มันสูงพอด
เอาไม่ด้วนที่ถือเหรอ
อ๋อ
ไม่สูงโพดไม่ ความตัว
ไม้วันนี้ไม้มันนี่ไม้
พ่อวันนี้บ้าง
ขั้นสูงยากมันสูงกระเทือเอารถสันนะ ความเนี่ยนะขยับออกไปข้างๆตัวมองสูงเอาออกจากมองสูง ขยับออกจากมองสูงน่ะ อู้
เอาว่าง
เอา ความมาดิความมาครับ
นี่ วางเลยว่าเป็นยัง
อ่ะ
วางเลยมอสวางเลย เป็น โอเคพ่อหมอนี่ซุกซ่าก็มูล
ขยับมันกลางๆเนี่ยตัวนี้ มันเฮียออกข้างแล้วนะ เฮ้ย
ไม่
นี่ขนาดชุดชอบปอ รอป่ะ
เคลียร์มันขึ้นตรงล็อกกลาง
โอเค
ไอ้ตรงล็อกมันอยู่นี่นี่มันนี่
โอ้ยเลยใส่ข้อกู
ไม่คำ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 ใช่ปะนี่ กูเปลี่ยนไม่คำ ไม่คำรักได้ปะนี่ลมตึมได้ปะนี่
ถ้าดูมึงเลยวะ
ขามันล่มกะนี่แหละ ถือเอาส้มนี่
เปลี่ยนหาที่ไม่ได้ไหม
ฝาหม้อจะขึ้นมาเวลามันสุกแล้วเห็นไหม
ฝาหม้อที่พุ่งมา
แล้วหม้อก็จะแห้งหม้อจะไม่มีน้ำ เราก็ยกออกมาตรวจสอบก่อน
ที่แน่กูเป็นห่วงกันหมอนี่แหละ ไม่ข้ามมอยแล้วเนี่ย
เป็นห่วงหนาเป็นห่วง
มันน่าเป็นห่วงไม่ข้ามมอยแล้วไม่สุกก่อนเนี่ย
ไม่ข้ามมอน อันน้อยกว่า
มันเห็ดตำโพด
ไอ้เขาพกมีดหรอครับเนี่ยครับ
สอนการกางเต็นท์มีดจะไม่แจก
มีดจะไม่แจกครับมีด
มาครูมา เดี๋ยวสองถอนได้
เดี๋ยว
เจ้าที่เนี่ยมันหยิบฟังได้ป่ะเนี่ย
บ่ฟังนะครับตอน
ใส่เลยอ่ะตอกเลย มา ดูนะครับเดี๋ยวจะไม่เป็นนะ
บ่ฟังแล้วเขาก็ตั้งปุ๊บ
ติดเป๊กเลย
ขึงใส่ขึงขวาจบ
ทำเร็วๆเหมือนเซียนหน่อย
กลางออกกลางออกกลางเข้าออก
กลางแล้วติดไปเข้าไป
นี่
เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วครูจะเกษียณแล้ว
ใช่
เกษียณแล้วมันสูงมีเกษียณแล้ว
พลิกพลิกพลิกมันไม่ถูกทาง
เกษียณแบบไม่ได้บำนาญ
สิกลับมาอีกอยู่
เฮ้ยมัดอันนี้
ถ้าสอบติด
เออใช่
นี่ไง
เฮ้ยไม่ มันจะประกบกัน มันจะประกบกันทีเดียว แบบไป
ได้มันถือแล้ว นี่ มันจะมีเป๊กสองฝั่งทางที่ถูก ฝั่งนี้เป๊ก ประกบกัน ใช่ใส่เลย
นี่แว่นดำน้ำครับ
เห็นไหมนี่
นี่เป็นสามเหลี่ยมอ่ะ
เห็นไหมนี่
มันจะมีกระดุมนะครับกระดุม
ใส่เลย
นะครับแต่ละเหลี่ยมกันกระดุมก่อนติดกระดุมให้เป็นสามเหลี่ยมก่อน
มันจะปลุกกันพอดี มันจะปลุกกันพอดี
ประกบ โอ้ยเอาเปลี่ยนอยู่นะ
ดึงก่อนดึงก่อน
เอาละเอาประกบเข้าไป
มันจะประกบกันพอดี เป็นแผ่นเดียวกัน
เห็นไหมกระดุมด้านบนกระดุมด้านบนใครไม่เห็นยืนดูเลย
ใช้มีดนะ มันจะ
มึงเห็นยอดจ้าบาง
พวกสนามมาก็ได้เพราะว่ามันจะได้ตอกหลักอยู่
ยอดจ้าบางที่ค่อยบ่เห็น
อันนี้เรื่อง
ติดเลยติดช่วยกันเลยเร็วๆจะได้เสร็จจะได้ให้มันกลาง
มันคือบ่เข้ากัน เข้ากันบ่ได้บ่
เขาบ่ได้ก็อันตีมันออก
ได้แล้วเนาะ
บังคับมันเนี่ยจังหน่อย
บ่เข้าเลยครับ
เอาน้ำลูบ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 
โอ้
น้ำรวมๆ
ผสมกันครับมันเข้ากันบ่ได้
ให้เป็นรอยลื่นอะไรสักหน่อยลื่นๆนะ มึงคิดที่อะไรอยู่เนี่ย
หมายถึงกระดุมครับ
กระดุมกระดุม
มันผสมกันครับมันเข้ากันบ่ได้
มันผสม ส่วนน้องน่ะถือมันน่ะ
อยากนั่งถึงนั่งไม่ยุ่งไร
ติดเม็ด
มันผสมกันมันเข้ากันบ่ได้
ข้างในก่อน ติดข้างในก่อนแล้วค่อยมาติดข้าง
ใช้แง่อะไร
เจ้านะกัดนะ
นอก
มัน
เกี่ยวคนละรุ่น
มีสองแถวนะกระดุมนะ
แถวนะครับตรงหัวมุมอ่ะ
ติดข้างในแล้วก็มาติดข้างนอก
ติดข้างในแล้วก็ไล่มาติดข้างนอกไม่ใช่มันติดข้างนอกก่อนไปติดข้างในไม่ได้
มันไม่มีดีกว่านี้เลยเหรอ ให้ทหารเอาไปอะไรอยู่นะ อันนี้ได้
ถ้าช้าแบบนี้นะไม่ได้กินนะ อันนี้แค่
เขาไม่
สาธิตทองจันทร์
โอ้เปิดไว้แล้วมันต้องตั้งอยู่
ถ้ามันบ่ทันน่ะสูบปกแล้วขึ้น
พอละบัดพอละ
ไปไม้
ไม้ได้ยัง
ไม้ตัด
ครับ
โอ้ยคาริเต้นะใส่มาเลยนะสมัยไปเรียนอยู่ประเทศจีนนะไม่ได้ยากเลยเดี๋ยวนี้
ถ้ามันติดแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ หัวท้าย ไม้ค้ำกลาง
ตีนเหยียบหักเลย
แจกเชือกครับ
เชือกได้ยังเชือก อ้าวเชือกไม่มี เชือกน่าจะอยู่กับเต็นท์นั่นแหละ
ไม่มีครับ
ไม่มีอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ใส่กับเต็นท์เลยเสียบเข้าเต็นท์ไปเลย
ขุดเลยเพิ่ม
ขุดเลยขุดเลย เอาใกล้ๆเลย ตามพื้นที่ วันนี้เราจะได้กลางทุกคนนะกำลังไปตัดไม้อยู่ สั่งมาจากแอฟริกาไม้อะไม้แบบนี้ทนมากเลย
ป่าเมซอนเป็นป่ะครับ
เออป่าเมซอน เป็นพื้นที่ที่เข้ายากมาก
เริ่มไม่เชื่อ พูดทำไมไม่เชื่อ
บ่มีแบบว่าเสียงที่เป็นด้ามเสียงครับ ด้ามเสียง
สูงพูด
ตัดออกอีก
หามีดที่ไหนวะมีดดวง
มีดไปดูในทางโยธาไม่มีสักดวงเลย
มันขึ้นรถหมดแล้ว
ไหน ข้างบน ข้ามกลางมันบอก
บ่ครับ
ไม้ตัดเอง
อันนี้บ่ต้องใส่ยาก
บ่ได้ใส่ครับ
เออดึงเชือกเลย
หลังเลยครับแล้วดึงเชือกออก
พอแล้วพอแล้ว ว่ามันเป็นหลุมมันกว่าหลักมันบ่วิ่งนี่เฉย
อ้าวยองมัน
ได้เชือกนะ
เชือกไม่มี
เอาเชือกยังไม่ได้แจกวะ เชือกยังขึงมาเนี่ย
ไหน
ไม่มีน้ำขึงไงเชือก
เอาใส่ไปเลยใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนเออเราตามมีตามเกิดก่อนอันดับแรกให้มันดู
แบ่งกันตัด
ไอ้อันนี้ก่อนภาพก่อน
ครับ
คนไปตัดไม้คนไปหาฟืน หักเบิร์ดหักเบิร์ดหักเบิร์ดแล้วพวกเรา
ไปมันจะมีเสือกมาดึงต่อขึ้นอีก
มีเชือกขึงครับ
อ้าวเต็นท์ใครมีเชือกเอามาหน่อยเร็ว เชือกอยู่ในเต็นท์อ่ะ คือมาแจกเชือกวะ เริ่มแจกเชือกมันนี่นี่
เชือกแจกยัง
เสือกเปเสือกเป
มันสีนอนใช่ล่ะ
เปไปเลยน
มา
เปเดี๋ยวเราคนเอาเปมา
เพิ่ม
เพิ่มดีล่ะ
ฟังหมุดฟังหมุดครับ
จะฉีดมันแจกเชือกป่ะ
เชือกนี่ถ้าเกี่ยวเบิด
บอกน้องไม่ได้ ทำหมดทำไม่หมด
3 วันกำลังโอ้ยอาทิตย์เดียวเก็บไว้อะไรเงี้ย
จับไว้จับไว้
อย่าดึงแรงอย่าดึงแรงอย่าดึงแรงพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยว อย่าดึงแรงเลยนะ
พอแล้ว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 
เราหลักอีกหลัก
หลักอีก1 2 3 4 5 6 6หลัก
ไม่ต้องเอาเนี่ยก็ได้เอาน้อยๆนะเห็นมาเป๊กน้อยๆนะเออ
ไปต่อในรูนี่
ฟันน้ำแหลมเนี่ย
ออกมาเอา
มาเปิดโชว์เปิดโชว์เปิดประตูโชว์ดิเอาดูนะครับทางออกทางเข้าทางเดียว นะเปิดเนี่ย เข้าไปปุ๊บก็ปิดเลยเต้ากันเลยคราวนี้
ถือว่าจะรู้แค่ไหนจะทำดีแค่ไหนเราก็ได้นอนดินเหมือนเดิมครับ
จากผ้าคิดว่าไม่มีความหมายนะครับเป็นไงกลายเป็นเต็นท์หลบฝนได้นะเผื่อยามจำเป็นนะ เอาใครงงยกมือใครงงจะให้ทำแล้ว ต่อไปจะจับเวลานะครับเดี๋ยวจะแบ่งนะครับ เนี่ยรอบสนามฟุตบอลเนี่ยนะ แบบนี้เลยลักษณะแบบนี้นะความสูงไม้นะ เนี่ยความสูงของไม้ประมาณนี้เลยเพียงเลย ก้นเราเนี่ยเพียงก้นเพียงก้น นะ ประมาณนี้นะครับเต็นท์นะครับ
ถ้าเราทำเตี้ยมก็กว้างครับ
เออ
รถดีรถดีทำสูงก็แคบครับ
ถ้าทำสูงนะถ้าทำสูง จะแคบ ถ้าเตี้ยลงนะยิ่งเตี้ยยิ่งกว้างเข้าใจไหมถ้าเรามีแค่นี้นะครับ ตามมีตามเกิดนะ ต่อไปเลย59ต่อไปเร็ว
ต่อคู่ไปที่59
ตามขอบสนามฟุตบอลไปนู่นโค้งไปนู่นโค้งไปศาลานู่นฟุตบอลนู่น วางของ โค้งไปครูบอกมันโค้งไปนู่น นับต่อไปเลย59ต่อจากเพื่อนเนี่ย เต็นท์แรกอยู่ไหนเต็นท์แรกอ่ะนี่ไงต่อไปเนี่ย59ให้มันตรงกับเต็นท์แรกไปเลย เห็นไหมเห็นหมู่นี้ไหมเนี่ยนับต่อมา แทนที่จะนับจาก9นุ่นมา นับออกมา59ประมาณ59ต่อไปนู่นเลยไปฝั่งนู้นเลยให้มันตรงกัน15 นาทีนะครับ บัดดี้หนึ่งมาเฝ้าธงด้วยนะ ถ้าเลย15 นาทีไม่มีคนเฝ้าธงนะครับ ธงอาจจะหายนะ ธงหายเดี๋ยวพาไปขุดธงให้วันนี้
บ่แม่นทันหนาคุณบ่
เอากับปิดข้างนี้แล้วก็เปิดข้างนี้ก็ได้นะ
เออ
ทางออกข้างไหนครับ
โอ้มึงออกได้ทุกทาง
ทุ่งอยู่
ทางไหนก็ได้เพิ่งว่า ที่ไปบ้านเดี๋ยวยุ่งของ
เฮ้ยยุ่งบ่กล้ากัด
ถึงแล้วนี่ไม่ต้องก็ได้นี่แล้วเรียบร้อย
เออมันผอม
เฝ้าธงนะครับ10 นาทีเปลี่ยนนะ เอาไม่ต้องละ30 นาทีเปลี่ยนคนหนึ่ง30 นาทีเปลี่ยนคู่หนึ่งนะครับ